สวัสดีครับ วันนี้ครูต้นจะมานำเสนอนะฮะวิธีการเรียนออนไลน์กับครูต้นเป็นออนไลน์สดนะครับเป็นออนไลน์สดนะฮะว่าในคอร์สในออนไลน์สดเราจะมีอะไรให้บ้างนะครับหลังจากที่สมัครเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีกลุ่ม Facebook ให้เข้าก่อนนะครับเป็นอันดับแรกเข้าร่วมกลุ่มมาก่อน กดเข้าร่วมกลุ่มมาเสร็จเรียบร้อยถึงวันเริ่มเรียนเราก็เริ่มเรียนกันไปตามปกติตอนต้นคาบนะครับจะมีรหัสซูมขึ้นให้แบบนี้ด้านบน ครับน้องๆก็ถ้าชอบเรียนแบบซูมก็สามารถ add ซูมเข้ามาได้ มีปัญหาอะไรพูดโต้ตอบได้ปกตินะครับพอหลังจาก add เข้ามาเริ่มเรียนกันไปเสร็จเรียบร้อย ระหว่างเรียนนี่เนื้อหายังไม่พูดถึงนะฮะเนื้อหาเดี๋ยวจะไปแยกย่อยให้นะครับระหว่างเรียนพอเรียนเสร็จปั๊บนะครับช่วงท้ายคาบครับก็จะมีการ test เวลา test ก็จะมีการจับเวลาแบบนี้นะครับขึ้นมาเอา นะฮะจะมีการจับเวลาแบบนี้นะฮะขึ้นมาปั๊บก็จับเวลาไปข้อละ3นาทีแล้วแต่ข้อนะบางข้ออาจจะ4บางข้ออาจจะ2แล้วแต่ดูความยากง่ายโดยที่น้องๆจะไม่เห็นโจทย์เลยนะฮะไม่เห็นโจทย์ก่อนเพราะฉะนั้นตัวนี้จะประเมินได้นะครับเบื้องต้นนะฮะพอหลังจาก test เสร็จน้องๆทำยังไงครับ test เสร็จปุ๊บให้น้องๆถ่ายรูปส่งไลน์มาก็จะมี ID Line ให้พอหลังจากถ่ายรูปส่งไลน์มาเสร็จปั๊บนะครับถ่ายรูปส่งไลน์มาเสร็จครูต้นก็จะตรวจครับตรวจกลับไปภายในวันนั้นเลยนะฮะเฉพาะ test นะตรวจภายในวันนั้นหรือไม่ก็อาจจะเป็นเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับพอหลังจากตรวจเสร็จเรียบร้อยครับเป็นอันว่าเรียนจบละ พอเรียนจบเสร็จปุ๊บมีอะไรต่อครับยังไม่หมดนะฮะเรียนกับผมนี้ยังไม่หมดฮะหลังจากเรียนจบเสร็จปุ๊บในกลุ่มครับจะมีวิดีโอบันทึกไว้นะนี่อย่างเงี้ยเห็นไหมวิดีโอบันทึกไว้เรียนครั้งที่เท่าไหร่ ก็ว่าไปแล้วตั้งแต่ครั้งที่1เป็นต้นไปพอหลังจาก เรียนจบปุ๊บในแต่ละวันทุกวันจันทร์ตอน 5:55 จะมีเฉลย test และเอกสาร test เข้าไปให้ และตอน6 โมงจะมีการบ้านเข้าไปให้ นะครับหลังจากนั้นน้องๆก็โหลดการบ้านไปฝึกจัดเวลาทำเองเรียบร้อยส่งมาครับเหมือนเดิมครับทางไลน์เดิมนี่แหละฮะส่งมาฮะเนี่ยครับส่งมา ปั๊บส่งมาแบบนี้นะส่งมาเสร็จพอส่งมาเสร็จปุ๊บแบบนี้ส่งมาเสร็จปุ๊บครูต้นตรวจกลับปั๊บมีผิดนะไม่เป็นไรมีผิดนะไม่เป็นไรยังไม่ได้ลงเฉลยใช่ไหมแก้มาก่อนแก้มาเสร็จปุ๊บตรวจกลับถูกหมดเรียบร้อยจบกันพอหลังจากจบเสร็จปุ๊บอยากรู้ว่าข้อนี้ครูต้นคิดเฉลยยังไงนะวันศุกร์ครับ6 โมงเช้าเหมือนเดิมฮะครูต้นก็จะมีวิดีโอเฉลยการบ้านเข้าไปให้ในกลุ่ม Facebook เหมือนเดิม โอเคไหมฮะเป็นลักษณะแบบนี้จนจบคอร์สนะครับน้องๆก็พยายามจัดเวลาทำสิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือวินัยจัดเวลาทำของตัวเองให้พยายามลงล็อกเรื่อยๆพอหลังจากจัดเวลาทำของตัวเองลงล็อกทำจนเกิดความเคยชินแล้วผลประโยชน์จะเกิดกับน้องๆเต็มๆเลยครับ โอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อ ในคอร์สครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ